โอ้ อู้ ครับสวัสดีครับ นี่ครับ มาดูหน้างานครับผม โอ้ อันนี้ก็หมดหินไป สิบพวงแล้วอ๋อ มายังไงไปไง
ครับ
ครับ
โอ้
ไปไงมาไง
โอ้มาเยี่ยมเยียนจานชายครับ
เยี่ยมเยียนทำไมลงคลิปมีแต่คนด่า
แล้ว
<laughs>
ทำไมทำไมเขาด่าเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้เขาเกลียดอะไรแบบไหนก็ไม่เข้าใจ
ด่าก็ทำไมถามหาแต่จานชายจานชาย
นั่นแหละ ไอ้เวลาไม่เห็นก็ถามหาเวลามาก็ด่า
เออเวลาไม่ เออ ลาหายไม่ได้เลยหายวันเดียวก็ไม่ได้เลยโอ้ถามหาเวลามันลงคลิปก็ด่าเออ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ นั่นแหละ ด่า
เป็นมันเป็นไรเป็นที่ระบาย
<laughs> เอาตามที่สบายใจ
มันเลยเอาเราเป็นที่ระบายมันเป็นไร
เลย เมื่อวานไอ เมื่อวานมาเทดินเคยเทอยู่นี่
โอ้เทดินเคยจะอยู่นี่นู่นไปนู่นหมดแล้วนู่น
นั่นแหละ เออ
นู่น
ไปกองอยู่นู่นเลย
นั่นแหละเคยจะอยู่บ่
อืม อ๋อ
อยู่แล้ว
คอยปิดไปทีละนิดทีละนิด
แต่หินอยู่ยังไงก็อยู่หินน่ะ
เท่าแก่แซมเท่าแก่แซมเอารถอะไรมาพี่อัพบ่
มา ลูกพี่ครับ
อ๋อออกมากับลูกพี่ อ๋อ
พี่พาตรวจงานหลายที่เลย
<laughs> นี่ครับบูมยาว ถ้าไม่มีบูมยาวในงานนี้ลำบาก นี่ก็ต้อง เอาตะข่ายมาแล้วก็ใส่หินแล้วก็ค่อยเรียงเรียงเรียงไปทีละชั้นทีละชั้น แล้วก็ค่อยบล็อก ใช่ไหม
ครับ
ตะแกแซม
ใช่ครับ
เขาทำแบบนี้เนาะ
ต้องใส่ตะข่ายถ้าไม่ใส่ตะข่ายไม่อยู่
ไม่อยู่ใช่ไหม
น้ำมาแรงก็ซัดไปหมดเลย
อ๋อ พอใส่ปุ๊บนี่เขาก็บล็อกไว้เลยบอกอุ้ยแต่บล็อกปั๊บก็ขึ้นเลยแหละน้ำอ่ะ
นู่นบล็อกอ้อมไปนู่นนะไปทำที่รอดอีก น้ำ
ให้มันรอดก่อนบอก
ให้มันระบายได้ เดี๋ยวไปดูแผนว่าจะเอายังไงไอ้น้ำมันต้องมีที่ระบายน้ำแหละ
เนาะ
ครับ
ถ้างั้นไม่อยันนั่นเนาะ
งั้นมันไม่ได้อะ
เออ
มันจะดันไปนู่นไปที่ประเด็นแล้ว
หินหมดไปตั้งสิบกว่าพ่วงแล้ว
มันพอล้อสิบพวง
ไม่พอดอก
เพื่อพอ
อืม โอ้ อ๋อวางแผนกันครับ วางแผนกันเอายังไง โอ้ดูน้ำไหล อันนี้มันไม่ค่อยไหลแรงแล้ว ฮึบ ไม่ลงมา ลง <laughs> ลึกเลยครับ น้ำเซาะ
โอ้เมียพี่มาแล้วลูกกี่บาท หกเก้าโอ้ มาลากเลยฮะ ซื้อแปดเก้าอ่ะ เอาเบียร์มาเก็บด้วย โอ้ซื้อแปดเก้า เดี๋ยวเดี๋ยวก็ฟังมาเลย
ถูกหวยอีกใช่ไหม ไอตอนนั้นก็ถูกห้าเจ็ดเจ็ดห้า ไอตอนนี้ก็ถูกอีก อู้ซื้อแมคโครขับเองไปต้อง <laughs> โอ้ <laughs> โอ้ ขยันถูกหวย ค่อยเรียงหินครับผม แต่
ไหนลากรถปูนเสร็จยังเมื่อกี้
ฮะ
ลงมาเสร็จนี่มันลากรถปูนอยู่
ฮะซื้อสามศูนย์
ซื้อสามศูนย์
ออกห้าศูนย์ <laughs> โอ้ หวยก็ไม่ถูก
ยายนู่นน่ะเจ๊ครับ พวกขับไปโคคันนู่นน่ะถูกอยู่
โอ้ถูกบ่อย
แต่ว่าซื้อห้าศูนย์สามใบบ่หรืออะไรนี่แหละ
แล้วแหละไม่ไอตอนเจ็ดห้าแกก็ถูก
โอ
ตอ้นเจ็ดห้าแกถูกกี่ใบหรอก
ซื้อตอนเช้าเมื่อกี้เอง
นั่นแหละ
โอ้
แกซื้อหวยแม่นดิ แกขยันถูกดิ
ให้มันบ้านหนึ่งกี้หนอ เก็บผมสองใบสามใบอยู่
แกนอนนอน แก
ครับ
ไอ
ตอนนี้ครับแดดร่มลมตกแล้ว
<laughs> เดี๋ยวยังไม่ได้ถามเลยให้ถามก่อนว่าเออ
ครับ
เมื่อไรจะออกไอ้แบบนี้กับเขามั่งเนี่ย
โอ้เราเราขวัญใจเท่าแก่คนจนถ้า ถ้า
เท่าแก่คนจน
เอา
เย
ก็เราเล่นร้ถเก่านู้เออ
เล่นรถเก่า
ครับเล่นรถเก่า
ไม่เล่นรถใหม่
ไม่เล่นรถใหม่เขาเรียกว่า
รถรถใหม่มันเป็นแบบไหนถึงไม่เล่นรถใหม่
รถใหม่เป็นแบบไหนถึงมาเล่นรถใหม่
อืมใช่
เพราะเราไม่มีตังค์ออกใหม่
<laughs> รถใหม่มันแพง
เหมือนไหม
รถเก่ามันถูก โอ
เออก็ใช้ไปซ่อมไปใช้ไปซ่อมไป
้ เท่าแก่แซมเท่าแก่แซม ใช้ไปซ่อมไป
ครับแต่ซ่อมไม่ถึงมันก็ใช้ยาวอืมถ้าซ่อมไม่ถึงใช้ไม่ได้ยาวเออ
เออ โอ้
ซ่อมไม่ถึงก็ลุยยาวๆเลย
เอาลุยยาวๆนี่ครับคงจะจำกันได้ครับเถ้าแก่แซมที่ไปเปลี่ยนในอะไรนะไอ้สลักปุงกีเนาะ
ครับ ครับ
ไปใส่สลักปุงกีให้จานไทย ไอ้ถึงเวลาแล้ว ถึงเวลาแล้ว
ถึงเวลาแล้วบ่
เออ
ถึงเวลาทอนบ่
<laughs> โอ้
เดี๋ยวนี้มันมีร้านค้าเลย
มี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 เยอะแยะเลย
ยังไม่ห้าโมงเลย
เย่ห้าโมงครึ่งแล้ว
คนงานยังไม่เลิกงานเลย
เอาใช่ไหม
ยัง
โอ้เหลืออีกครึ่งเหลืออีกครึ่งไง
ครึ่งไงสี่โมงครึ่งไง
สี่โมงครึ่ง โอ้
ไม่ออกเลยต้นนี้
ยัง ยัง
เออมี
มีแหละแตนนี่
ถ้ามีไอ้รังนกนางฟ้าเนี่ย
ต้องมีเจ้าของ
โอ้ยอย่าไปหาใกล้มันเลย
โอ้แตน
บอกคำเดียวแหละต้องมองเล็งอย่างนี้ยังไงก็มี
ไม่
มีร้อยเปอร์เซ็นต์
ไม่ไม่ถ้า ถ้ารังมันอยู่อย่างนี้เนี่ยมันนั่นเองมันต้องหักออกเลย
เอาทิ้งเลยแหละ
นี่
ผมเห็นผมเอาทิ้งเลยผมเลย
นั่นไง
ล้มเลยผมบอกอย่าเก็บไว้
อ่า
ไม่โดนใครก็โดนไม่โดนตัวเองก็โดนคนอื่นแล้ว
โอ้ ดูดิอันนี้ตะข่ายที่ใส่หิน ตะข่ายใส่หินแล้วเอาไปเรียง ก็ บล็อกแค่เดินข้ามก่อนใช่ไหม
ข้ามก่อนครับ
ข้ามก่อนเนาะ
ข้าม
ไม่ไม่ให้เสร็จ ให้น้ำมันล้นไปก่อน
ให้น้ำมันล้นไปก่อนเพื่อ
คือไม่ไปมันไม่ไปแรง
ให้ประชาชนพ่อแม่พี่น้องได้สัญจร
อ่า
ผล เอ่อผลผลิตทางการเกษตร
สัมภาระ <laughs> อุ้ยเขาอ้อมได้ไม่เป็นไรนู่น
อ่ะเอา ก็เลยมีทางสัญจรอ้อมไกลครับอ้อมไกล
เออมันไปทางนู่นก็ได้ เออมันไม่ไกลหรอกอ้อมทางนู่นก็ได้ ก็แค่นี้แหละครับผม สวัสดีครับ